พอไหม ลองแปะดูลองแปะดู
เก้าอี้ไม่พอ
เก้าอี้ไม่พอเก้าอี้ไม่พอทำไงพอพอเออ อ่ะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 แต่ละอยู่กันแต่ละอยู่กันอยู่อยู่
ไม่ต้องเดินข้างหลังไม่
ได้อยู่ได้อยู่งอ
มันลงเกินไปแล้วนะ
ใช่
คือคือคือมัน
เตล่าตรงนั้นเตล่า เตล่าเตล่า
เอลล่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มารับแล้ว
ส่งหน่วยคนรับไปแล้ว
ครับผม
แก๊งเจอเอแก๊งที่ที่รักเคย
เย่
แก๊งแก๊งกาว
พอพี่โจบอกยีแล้วเข้าสู่แก๊ง GOA ปุ๊บทุกคนอีรัชชัยว่าเซ่
stella น่าจะเล่นโหมดนี้ง่ายกว่า
อันนี้เหรอ
วาย
ใช่ครับ
นนนนนน
ตอนตอนผมตอนตอนผมทำเรือแค่ไปดูคลิปย้อนหลังอะแต่ผมทำเรือแบบหงาย
โหสู้ลิงเราขับรถไม่ได้หรอก
กลับบ้าน
เฮ้ยวัว วัวอีกแล้ว อีกแล้ว
มันไม่ตาย
ตอนนั้นมันยังติดตามพี่อยู่เลยเนี่ยพี่กำลังป้อนอาหารบนแล้วอากิชนปึ้งกลายเป็นสเต็กโอ้โหโคตรแข็งเลยทีวันนี้บอกเลย
คือที่บอกให้ stella เล่นโหมดนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะอะไรวะพี่โจหนึ่งว่ามันคือ Minecraft
เอออารมณ์ก็คล้าย Minecraft
เล่นเหมือน Minecraft
แต่ระบบ craft ไม่เหมือนกันนะระบบ craft มันต้องใช้เครื่อง
มันละเอียดกว่าแค่นี้
แต่เชื่อในฝีมือการสร้างของ stella อยู่แล้วเพราะว่า stella หัวไว ขนาดทำให้รถธรรมดากลายเป็นเรือได้คิดดูแล้วกันสุดยอดมาก อ้าว stella ตกน้ำ stella stella stella
มายัง
วัว วัววัว
แล้ว อันนี้ตายแน่นอน
กรรมวัวเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ
เหยียบแล้วทับด้วยบี้แบนเลย
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตาฝาดเปล่าวะมันจะมาในอีกสามสองหนึ่ง
ลุย
เฮ้ยประเด็นมาฮัลโหล
เออ stella เอ้ยอย่าเพิ่ง stella อย่าเพิ่งเดินตามมานี่ก่อน stella
มาได้จังหวะ
ตามนี่ก่อน ตามมานี่ก่อนตามมานี่ก่อน ตามมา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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ stella ลุยลุยกับหุ่นยนต์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมให้นอนตามมาก่อนตามมาก่อน
อ๋อ
ตายเกิดมา
เรา
จะไม่ให้นอนบนพื้นนะเพราะมัน save ไม่ได้
โอเคกดออกได้เลยมันจะเป็นการ save ครับ
อันนี้อะไร
เออเป็นไฟ
อย่าอย่า
เป็นไฟครับ
เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้ว
สรุปนี่เราได้เราได้คนให้อาหารวัวจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอา stella ไปไหนอ๋อพาพาไปตีหุ่นใช่ไหม
ที่จริงเราควรเริ่มจากอะไร basic นะที่ไม่ใช่การตีหุ่น
ก็มันบุกพอดี ก็มันบุกพอดีบุกเยอะด้วย
โอ้โหตัวอะไรตัวอะไรวิ่งของกู
อย่าไปได้ให้ stella ไปสักการะศาลเจ้าพ่อโกเลมเลยนี่หว่า
เมื่อกี้หุ่นยนต์ตรงตรงรถตัวนึง
จำได้ว่าทุบทิ้งแล้วนะ
เพื่อความสิริมงคลเฮ้ยก่อนทุบทิ้งไงพามาสักการะก่อน
โอเค
stella ได้ข่าวได้ข่าวว่าอยากหา
ขึ้นเนินไป
ใช่ไม่มีคนพา
ใช่ลิ้นลิ้นลิ้นซื้อมาตอน day one ไม่มีคนเล่นด้วย
มาเล่นกันเถอะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวชี้ไปตี stella ทำไมใจเย็น
ถึงอะดิ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ใจเย็น
ผมอยู่ทำไมทำไมคนชอบไลฟ์ stella กันจัง
เดี๋ยวพี่จะพา stella ไปเดินทาง stella มีนมมีนมเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สามขวด
เราต้องให้ stella มีสาม stack เนี่ย stella ไปเก็บเก็บนมได้เลยตรงนู้นนมเพียบเลยนมสดจากเต้าไม่ต้องพาสเจอไรใดๆทั้งสิ้น
มีวัวอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฝากไว้ให้ไอ้นี่มันหมด
เดี๋ยวยา
ใช่
stella
stella ตีวัว
หยุดหยุด
stella ไปลงไปลงกับวัวแล้วเดี๋ยวกัน
เอานอนนอนนอนเลย stella
เตียงไหม
บนเตียง
ใช่
ไปเลย
งั้นแหละ
ล็อกบนด้วยนะรอบนี้
stella ข้างหลังเป็นไงบ้างลมเย็นไหม
นอนนอนสบาย
ของมัน spawn หรือยัง
อ๋อ
ลืมเลย
ยัง
เราเปิดทางกัน
โอ้
เกมเอ้ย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 
หยุดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แกงนี้อะไรวะเนี่ย
เออเหล็กอีกแล้ว
มีคนล่วง
คือคุณจะบอกแล้วนะพี่โจคันนั้นที่ว่าแรงๆอ่ะเมื่อกี้เดินคันนี้เสยไปก็ปิวนะ
มันหนักอ่ะ
ลุมลุม
ไอ้สอง
ไป stella ลุย
ไอ้เราเราหกล้อ
เราหกล้อสองเครื่องยนต์เยอะกว่าอยู่แล้ว
เราเวลาเราเวลาเราตีเราต้องคอยถอยหลังตี
เฮ้ยพี่โจพี่โจผมแล้วให้ stella ทำอะไรดีนอนเตียงหมดแล้วใช่ป่ะ
อ่านอน
พี่โจเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โจพาไปไปหาตัวตัวแดงๆตัวใหญ่ๆมีหลายขาแล้วก็เอา
บอส
นะ
เออ
ขอให้เก็บหมดก่อนนะ
แล้วตรงมันไม่ถือว่าเป็นบอสนะมันแค่เป็นแบบ final boss เกือบเกือบบอสอะ
จะไป dungeon ใหญ่ไหม
ไปได้เลยเหรอไปโรงงานเลยเหรอ
ก็ดีนะ
ก็กลับมาให้ได้ก็พอ
คือเอาง่ายๆคือขออะไรก็ขออะไรก็ได้คือตัวไม่ต้องกลับมาก็ได้ขอเอาอุปกรณ์บนรถกลับคืนมาให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอว่ารถที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิต
ไม่ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงคนคนไปหรอกห่วงของบนรถ
นักเก็บกวาด
เราเราเราต้องอ้าง
เกือบเกือบโอเค
ไม่ต้องห่วงพี่โจ
วัว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว วัวทำอะไรผิด วัวทำอะไรผิด
หงายท้อง
ไม่วัวนี่ หนีไปแม่สีนวล ไป
รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่สีนวลข้าขอโทษ วัวโอ้ยวัวกิ้งวัวกิ้งสามตลบตายแล้ว วัว แม่สีนวล ไม่
ถ้าเราถ้าเราเจอ
กี้
เราเนี่ยตั้งค่าอะไรเงี้ย
เอือตัวแตก เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้หัวเราะเรือขาดเสลดเอาดีๆเอาสักอย่างหนึ่ง
หัวเราะหัวเราะ
หัวร้ายมาก
วัวนายนายต้องรีบหนีไปวัว
ที่สูง
หนีไป หนีไป
ไม่
เดี๋ยว
หนีไปหนีไป
โอเคจะได้ติด
เอาอย่าง
เดี๋ยวขณะที่
ไม่
ขณะที่เขายังติดอยู่แล้ว
ออกไม่ได้
แต่ล่าแต่ล่าย่อลองย่อตัวลองย่อตัว
ย่
ย่อแล้วเดิน
อได้แล้ว
ไอ้มุมนี้ผมเคยติดอยู่ครั้งหนึ่งไปนั่งติดอยู่ในแล้วทุกคนช่วยผมด้วยผมโดน monster ตี monster ก็ตีไม่โดนแล้วผมก็ติดอยู่ข้างในตลอดทุกคนช่วยผมด้วยแล้วผมก็ต้องหิวตาย
อนาถใจอยู่หิวตายนี่แหละ
โอ้ ว้า
เทล่าอย่า
ไป
คุณ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเจอเราจะไปเจอกันที่ dungeon ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ stella นักล่าวัว
เอาสเลเยอร์
อะไรนะ จะขับรถไปไหนก็ได้แต่ชนวัวไม่ได้นะ
โอ้ชนไปหลายตัวแล้วล่ะอากิไม่ทันแล้วเหมือน stella แขนหักไปแล้วอะตอนเนี้ย
เออว่ะ
กระชากคอหัก
เสื้อเขียวเสื้อเขียว ไอ้ stella ตบเลยตบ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 เออเออ
มาซ้ายมาขวามาซ้ายมาเออนั่นแหละมา
เกือบได้ไปกระลอกปั่นแล้ว
วัว ไม่นะวัว
อย่าฆ่ามันนะอย่าฆ่ามันนะ
ไม่แล้วไม่นะไม่นะ stella วิ่งหาวัว
ฮะไปไหนฮะไปไหน เซเซรันจะซุ่มจะซุ่มข้าววัวอยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวใจเย็น เราต้องการนม
ไม่นะ
ไอ้น้ำแม่สีนวล
อ้าว
นมเหรอ
โอ้ยร้อง
เราไม่ยอมจ่ายอ่ะกินแล้วไม่ยอมกินแล้วไม่ยอมจ่ายกินแล้วไม่ยอมจ่าย
เดี๋ยวชิ
กินแล้ว
เดี๋ยวมันก็จ่ายมาเป็นนมไม่ใช่เหรอ
ชีเราต้องต่อต้านสิไม่ใช่เข้าร่วม
ตอนนี้ stella ดูเขาเขาแบบเขาเหมือนรำคาญอ่ะเขาต้องเอาหัวไปซุกหมอนเอาไว้ ไม่ไหวแล้ว
คอหักแล้ว เอาหัวลิ้นกัด อยู่ๆก็หัวลิ้นไปงัดต้นไม้
ปา stella เราจะเป็นเอาไปไหนละ
อย่ามายุ่ง
stella มาแบบ
อย่ามายุ่งกับกูไป
โอ้โหใช้บอลสองตัวอุ้ย
อุ้ยระวังระวัง
ถอยมาถอยมา
ตรงนั้นอ่ะ enemy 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 spotted
พี่โจพี่โจดาว
enemy spotted
เอื้อ stella ดาว
มีสปอน
ดาวดาวเอออากิดาว
ชิบไก่ละ
คนอย่างนี้แล้วเหลือรอดอยู่คนเดียวคืออะไร
ดาว ตีไม่โดนกดตัวคิววางแก๊สได้ไหมฮะ
อย่า
เดี๋ยวคนละเกม
ขาดสองไม่ใช่เหรอ
ฉันรอ
รอแป๊บนึง
นะ
ปืนขาดสองไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นเทปเป็นเทป
กระดาว
พามุยแล้ว
มันจากความมืด
เสียง
คุณนัก
เสียงนี่แบบว่า
เอาอย่างใครโดดใครใครโดดแล้วออกมาออกมาจากลิฟต์นั่นแหละ
อย่าง
อุ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
หมอบเลยเดี๋ยวไกด์ไกด์หมอบตรงนี้เลยเหรอ ไกด์ไกด์ไกด์ฝึก
หมอบไปหมอบ
พี่โจรีบลงให้หน่อย ในนี้มีกี่คนมีอากีเรามีสามหกคนโอเคเราเราตัดไอ้ปั๊บออกเพราะไอ้ปั๊บยังอยู่
เรามีบล็อก
มามึงอยู่ไหน
โอเค
เอาไปเลย
มีปืนระยะไกลนะ
อย่าวิ่งกว่านะไม่งั้นเรา
มีระยะไกลนะบอกไว้ก่อนผมมีระยะใกล้อย่างเดียว
อย่าวิ่งอะไรนะ
อย่าวิ่ง
เดี๋ยวผมตั้งป้อมปืนให้
ผมยิงปืนยังไกลไม่ได้ที่หัวนัดเดียวนัดเดียว
โอ้ข้างหลังข้างหลัง
โอ้มันเล่าสังหารมันเล่าสังหาร
ผมไม่รอบสังหารนะฉลาดว่ะ
แต่ตัวแต่ตัวข้างหน้าเลยยิงนัดเดียวตายไปแล้วนะ
จำไว้นะว่าไอ้พวกเทบอทมันยิงนัดเดียวตายนะเช็ค
นั่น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 
หน้า
ยิง เอื้อ
โจดาว
พี่โจดาว
กลับขึ้นมาใหม่พี่โจ
เนี่ยผมรู้แล้วผมมีประโยชน์อะไรผมจะแบบเป็นคนกลางบาเรีย
เฮีย
กลางบาเรียทุกคนเอง
ติดสโลชิบไก่ละ
เออชีแม่งทำเป็นบาเรียได้อยู่
ผมผมเป็นผมเป็นสายบาเรีย
โอเคกำลังไปนะทุกคน
ไปไปลงกับพี่โจมีอาหารไหมคน stella มีแต่นมเหรอ
มีอันนี้ด้วย
เอาเอากินเลยกินเลยแล้วก็เอานี้ไปอันหนึ่งเปิดสวิตช์นะ
ลิน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไหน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 เช็คข้างบนด้วยเช็คข้างบนด้วย
ตอนนี้ผมเปิดไฟหมดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยทำไมกระตุกทำไมกระตุก
มันกระตุกกระตุกนิดนึงแล้วมันพุ่งมาจากไหนวะเนี่ย
พลังแห่งแตงกวา
โอ้หลังคุณลิน
ตีแล้วแหลกเลยโหดมาก
เออเตรียมตัวนะเปิดประตูสามสองหนึ่งปุ๊บ
โอเควิ่งเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
โอ้เจอตัวหนึ่งตรงนี้ว่ะ
เจอแต่แตงกวา
เล็งเลยเล็งเลยพร้อมนะ
ป้อมปราการ
สามสองหนึ่ง
เน็ตฟลิกโจโจ้ลง
ไม่ทันอ่ะจู่มันจู่มันเลี้ยวอ่ะ
เลย
บังผิดฮัลโหลเดี๋ยวนะ
พอ stella เห็นวัวปุ๊บ stella แบบลงออกจากเตียงแล้วปุ๊บวิ่งไปหาวัว ไล่ล่าวัว
กลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวนี้
อยู่ไหนเนี่ย
โจนำก่อนเลย
แป๊บนึงนะกระลาฟ้า
ผมจอดมาจอดผมนำทางเนี่ยผมเป็นคณะเดินทางเนี่ย
อะไรคาราวานเหรอ
คาราวานเลย
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์โอ้ยหนุ่มโอ้ยวัว
จะได้อยากอยากขอร้องแหละ
เราต้องข้าวโพดไม่ใช่
เขาโพดเขาโพดแหลกหมดเลยแหลกลานหมดเลย
รู้ว่ารู้ว่าเขา
อย่าเบรกนะพยายามอย่าเบรกนะมันมีโตเพราะอะไร ขออย่างเดียวอย่าผ่านบอลพอ
เจอบอสเลย
ไม่งั้นได้วิ่งกรีดแน่
นี่เราขับตรงถึงบ้านเลยนะ
เรา
เดินทางตรงไป
เรายึดถือเรายึดตามหลักศาสดาคนหนึ่งไว้ทางทางที่เราที่สุดคือทางตรง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
ใช่กู
มีใครอยากย้ายรถไหมมีใครอยากย้ายรถมาคันนี้ไหม
ส่งแรงไปบางที
มีใครอยากย้ายไปคันนี้ไหมคันนี้ขับชิว
นั่งได้
นี่นั่งชิว
ไม่คือขับดีๆแล้วอากิส่งแรงแรงเกินไงล้มเลยเมื่อกี้ stella หัวจมหมอแล้วเราต้องรีบไป
ยังไงขับสองขับสามล้อวะ
หัวจะหายไปแล้ว stella เราต้องรีบไปถึงจะถึงบ้านแล้วนี่เดียว
ไม่เป็นไร stella เจอวัวก็ตื่นแล้ว
เดี๋ยวจะเจอวัวแล้ว stella ทำใจดีๆไว้
ฝ้ายน้องฝ้ายเต็มหมดเลย
ไม่ใช่ stella stella ไปตีวัวในฟาร์มแตกหมด
ไม่นะ
กินรถ
ไงวัว
แข็งเก่ง
โอ้แข็งเก่งโอ้โห
วัวแข็งแกร่งโอ้โหลุดล้มเลย
วัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันตัวนี้นะ
stella วิ่งไปตี
stella วิ่งไปแล้ว
อย่า
stella วิ่งไปแล้ว
ไม่แม่สีเลือ
เอื้อเอื้อ
โอ้จอด
เอื้อเอื้อ
แข็งเก่ง
กระเด็นกระเด็นเป็นลูกขนุนเลยอุ้ยแตกเลย
เขาเรียกว่าอะไรจอดไม่ได้เลยจอดมีใส่ช้าใส่วัวเดี๋ยวกัน
เนี่ยเนี่ยก็ขบวนคาราวานของเรา
เนี่ยแหละคอนเทนต์
ダメだねダメよダメなのよあんたが好きで好きすぎてどれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。